อื้อหือ ก๋วยเตี๋ยวร้านนี้อร่อยเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนเลยนะเนี่ย
เจ๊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 
นี่คุณทำบ้าอะไรของคุณเนี่ย เสื้อฉลุหมดแล้วเนี่ย
ไม่ใช่นะครับ ถ้าเกิดว่าผมกินเสร็จเนี่ย เจ๊ไปเก็บเงินกับไอ้ผู้ชายคนนั้นนะ เข้าใจไหม
เออได้สิ อะไรของมันวะเนี่ย นี่พวกคุณกินเสร็จแล้วใช่ไหมค่าก๋วยเตี๋ยวทั้งหมด2ถ้วย
เจ๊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 เดี๋ยว ผมรู้สึกปวดท้องอ่ะ ขอตัวไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ
นี่คุณแล้วค่าก๋วยเตี๋ยว
นี่เจ๊ไม่ต้องมามองผมเลยนะเขาอะได้เงินเดือนเยอะกว่าผมตั้งเยอะเดี๋ยวเจ๊รอเขากลับมาแล้วเจ๊ก็เก็บเงินที่เขาแล้วกัน
นี่พี่นพ เฝ้าลูกค้าคนนี้ไว้ดีๆนะส่วนลูกค้าอีกคนเดี๋ยวหนูจะไปตามเขาเองหนูว่าพวกเขาสองคนต้องมาหลอกกินฟรีแน่เลยพี่นพคนแบบนี้พี่อย่าปล่อยเขาหนีออกไปง่ายๆนะ
ได้สิ
อิ่มจังเลยเว้ยไปดีกว่า
นี่คุณจ่ายค่าก๋วยเตี๋ยวก่อนสิ
ผู้ชายคนนั้นเขายังไม่ได้จ่ายตังค์หรอครับ
ก็ยังไม่ได้จ่ายนะสิ แล้วนี่ตกลงยังไงอย่าบอกนะว่าพวกคุณมาหลอกกินฟรีอ่ะ
ไม่
นั่น ไม่เป็นไรหรอกนะ งั้นเอาแบบนี้ ก๋วยเตี๋ยวมื้อนี้ ก็ให้พวกเขากินฟรีเถอะ
คุณครับ ไม่เป็นไรหรอกครับ ขอบคุณพวกคุณมากเลยนะครับ แต่ว่าจะให้พวกเรามากินฟรีแบบนี้ไม่ได้หรอกครับ ผู้ชายคนนั้น เขาคือพี่ชายของผมเอง นี่ ผมก็ใกล้จะแต่งงานแล้ว แต่ว่าพวกเราเนี่ย มีแค่บ้านหลังเล็กๆหลังเดียวเองครับ พี่ตั้งครับ ตั้งแต่ที่พ่อกับแม่ของเราเสียไป พี่ก็ต้องเป็นคนทำงานหาเงินมาโดยตลอด พี่ต้องอดมื้อ กินมื้อ ประหยัดอดออม เพื่อที่ได้ส่งผมเรียนมหาลัยจนจบ ตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ย พี่ลำบากมากเลยนะครับ บ้านที่พ่อกับแม่เหลือไว้ให้พวกเราเนี่ย ไม่ว่ายังไงซะ ผมก็ไม่เอานะครับ
ฟีฟ่า แกจำได้ไหม ครั้งแรกที่แกออกไปทำงาน แกได้เงินเดือนเดือนแรกมา แกก็เลยพาพี่มากินก๋วยเตี๋ยวร้านนี้ แกก็เลยได้เลี้ยงก๋วยเตี๋ยวพี่ถ้วยหนึ่ง ถ้างั้นเอาแบบนี้ วันนี้ถ้าเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวเก็บเงินค่าก๋วยเตี๋ยวกับใคร คนนั้นก็ได้บ้านหลังนั้นไปเลย ตกลงตามนี้นะไอ้น้องชาย
พี่ตั้ง พี่ตั้งครับ พี่ตั้ง พี่ตั้ง
ว่าไง
พี่ตั้ง ครั้งนี้พี่เป็นฝ่ายชนะผมอีกแล้วนะครับ
มันก็ต้องแน่อยู่แล้วสิไม่อย่างนั้นเนี่ยฉันจะเป็นพี่ชายของแกได้ยังไง นี่ ฟีฟ้า แกเป็นอะไรของแกเนี่ย โตป่านนี้แล้วยังร้องไห้งอแงเป็นเด็กไปได้ ฟีฟ้า ถึงแม้ว่าพ่อกับแม่ของเราจะไม่อยู่แล้วแต่แกอย่าลืมสิ แกยังมีพี่ชายคนนี้ทั้งคนนะ ไปถ้างั้นเรากลับบ้านของเราดีกว่า
ครับพี่ตั้ง
ไม่ต้องร้องแล้ว
พี่นพคะ นี่ใช่ไหมคะ ที่เขาเรียกกันว่า
ใช่จ้ะ ความรักของพี่น้องเนี่ย มันยิ่งใหญ่เสมออยู่แล้ว
<laughs> ค่ะพี่นพ พี่นพคะ ถ้างั้นพี่นพเสียสละร้านก๋วยเตี๋ยวร้านนี้ให้หนูได้ไหมคะ
ได้สิ ถ้าเกิดว่าในปีนี้ แกสามารถหาแฟนได้นะ รีบทำงานได้แล้ว
พี่นพ พี่นพ